สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
คุณครูครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า อะไรแพรวพราวขำอะไรจ้า รอเพื่อนๆก่อนนะคะอ่ะเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆเลย
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
ไม่แล้ว
สวัสดีทุกคนอ่ะเข้ามา 22 คนแล้วนะคะ เข้ามา 22 แล้วเนาะ เมื่อกี้ได้เรียนภาษาจีนหรือเปล่าลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ได้ยินเสียงลมด้วยสงสัยจะอากาศหนาว วันนี้ที่โรงเรียนก็อากาศหนาวอยู่นะคะ อากาศเย็นอยู่เลยนะคะช่วงนี้เด็กๆรักษาสุขภาพให้ดี เพราะว่าโควิดชอบอากาศหนาว แต่โควิดจะไม่ชอบอากาศร้อน ตอนนี้หนาวอ่ะ มันก็จะแพร่พันธุ์ได้ดีนะคะ แต่ถ้าเราไม่ออกไปไหนอยู่ในบ้านเนี่ย ก็จะปลอดภัยเนาะแต่ถ้าไปออกไปเซเว่นไปซื้อของกินก็ต้องระมัดระวัง
คุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เนาะกิจกรรมวิทยาการคำนวณนะจะเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกคิดนะ ได้ฝึกคิด เราก็จะเตรียมพวกกระดาษมากับดินสอมา กระดาษกับดินสอมาจะมาช่วยกันคิด เป็นเกมนั่นแหละ กิจกรรมในวันนี้มีชื่อว่า เลือกซื้อของขวัญนะคะ การเลือกซื้อของขวัญ การเลือกซื้อของขวัญนะอ่ะเพราะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ เป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิทยาการคำนวณก็คือ เป็นการใช้ทักษะกระบวนการคิดและก็คำนวณนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมีน้องมีนยกมือ มีอะไรหรือเปล่าลูก มีอะไรเปล่า กิจกรรมในวันนี้มีชื่อว่ากิจกรรมเลือกซื้อของขวัญนะคะ เลือกซื้อของขวัญ เดี๋ยวก่อนอื่นคุณครูจะให้ดูนะคะ ให้ดู สไลด์ดังต่อไปนี้นะคะ ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วเนาะใกล้เทศกาลปีใหม่เพราะนั้นเนี่ย ตอนนี้นะคะกิจกรรมก็คือเราจะต้องเลือกซื้อของขวัญให้กับครอบครัวของเรานะให้กับครอบครัวของเรานั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีพี่สาวแล้วก็น้องสาวนะคะมีพี่สาวแล้วก็น้องสาวนะ อ่ะ เราเลือกซื้อของขวัญโดยเงื่อนไขก็คือนักเรียนเรามีตังค์อยู่เพียงแค่100บาทเท่านั้นนะคะเรามีตังค์อยู่เพียงแค่100บาทเท่านั้น แต่เราจะต้องซื้อของขวัญให้พ่อแม่พี่ชายแล้วก็น้องสาว ซึ่งนักเรียนจะต้องตัดสินใจว่านักเรียนจะซื้ออะไร ให้กับ พ่อกับแม่ได้อย่างละ1ชิ้นทุกคนจะได้คนละ1ชิ้นเท่านั้นนะคะทุกคนจะได้คนละ1ชิ้นเท่านั้นโดยเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรามาดูซิว่าคุณแม่ แม่อยากได้อะไรลูก มองเห็นไหม แม่อยากได้อะไร
ช็อกโกแลต
แ
ช็อกโกแลต
ค่ะ
ม่อยากได้ช็อกโกแลตหรือว่าอะไรหรืออะไร
หรือว่าหนังสือ
ครูครับสวัสดีครับ
หนังสือว่า
ใช่แล้วใช่แล้วเพราะฉะนั้น นักเรียนจะต้องซื้ออย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือจะช็อกโกแลตหรือหนังสือก็ได้ นะคะหรือหนังสือก็ได้ถ้าซื้อช็อกโกแลต ก็ห้ามซื้อหนังสือถ้าซื้อหนังสือก็ห้ามซื้อช็อกโกแลตนะโอเคไหม อ้าว คุณพ่ออยากได้
กาแฟ
กาแฟ กาแฟกับนม
นมถั่วเหลืองค่ะ
นมถั่วเหลือง
นมถั่วเหลืองเพราะนั้น ถ้าเราซื้อกาแฟก็40บาทถ้าเราซื้อนมถั่วเหลืองก็20บาท นะคะและ พี่ชายนะพี่ชายอยากได้
ไอ
อะไร
ได้ไอศครีม
ไอศครีมหรืออะไร
หุ่นยนต์ หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
ไอศครีมหรือหุ่นยนต์นะคะไอศครีมหรือหุ่นยนต์และน้องสาวก็อยากได้ตุ๊กตากับ อะไร
สมุดระบายสี
สมุด
สมุดระบายสี
กะอยากได้ ตุ๊กตากับสมุดระบายสีอ่ะทีนี้เงื่อนไขนะคะนักเรียนเงื่อนไขก็คือคุณครูจะให้นักเรียน เลือกซื้อของขวัญตอนนี้นะคุณครูจะเอาสไลด์แผ่นนี้ไว้ที่หน้าจอ นะคะนักเรียนเอากระดาษขึ้นมาคนละ1แผ่นในนี้ไม่ต้องส่งนะไม่ต้องส่ง แต่เราจะมาช่วยกันคิดว่าถ้าเราเลือกซื้อของขวัญได้ ให้ แม่พ่อพี่ชายและน้องสาวคนละ1อย่าง ทำยังไงได้ให้ซื้อมาไม่เกินกี่บาทไม่เกินกี่บาท ไม่เกิน100 บาท
100 บาท
100 บาท
แล้วเดี๋ยวใครคิดได้แล้วว่าซื้ออะไรให้ ครูจะให้ยกมือ ในซูมมันจะมีมือยกใช่ไหมใครคิดได้ไม่เกิน100 บาทรีบยกมือเลยคนแรกอาร์ตี้ได้แล้วเหรอ ไหนอาร์ตี้เปิดไมค์ดิอาร์ตี้ยกมือคือได้แล้วใช่ไหม
อ่ะฮะ ถ้า
อาร์ตี้ได้ใช่ป่ะ
ให้แม่ หนูจะให้เราจะให้แม่เราแม่เขาอยากได้ช็อกโกแลตกับหนังสือใช่ไหมคะหนูจะให้เราจะซื้อช็อกโกแลตให้
ใช่ หนูจะซื้ออะไรให้แม่
คุณพ่ออยากได้กาแฟและนมถั่วเหลืองหนูจะเอาซื้อนมถั่วเหลืองให้ พี่ชายอยากได้ไอศกรีมหรือหุ่นยนต์หนูจะซื้อไอศกรีม น้องสาวอยากได้ตุ๊กตาหนูก็เลยตุ๊กตาหรือสมุดระบายสีหนูให้น้องสาวซื้อ หนูก็เลยซื้อสมุดระบายสีให้น้องสาวฮะ
เรามาช่วยกันคิดว่า มันเกิน100 บาทหรือเปล่านะมาดูซิแม่หนูเลือกซื้อช็อกโกแลตให้แม่เหรอ ซื้ออะไรนะ
อ่าฮะ ช็อกโกแลตนะ
ช็อกโกแลตก็คือ15 บาทแล้วพ่อล่ะซื้ออะไรให้
นมถั่วเหลือง
พ่อซื้อนมถั่วเหลืองก็คือ20 บาท นะ แล้ว
ใช่ครับ
พี่ชายล่ะ
ไอศครีม
ใช้ซื้อไอศกรีมให้ครับ
พี่ชายซื้อไอศครีมเหรอโอเคแล้วน้องสาวล่ะ
สมุดระบายสี
สมุดระบายสีครับ
สมุดระบายสีเหรอ แล้วเราใช้เงินไปเท่าไหร่คะ
บวก
ใช้เงินไปเท่าไหร่
เก้า
เดี๋ยวครูจะมาถามคำตอบของอาร์ตี้นะ แต่อาร์ตี้ก็คือตอบถูกนะใครอีกคนนึงใครได้แล้วมั่ง ใครได้ไม่เกิน100ไหนยกมือยกมือยกมือ ใครได้ไม่เกิน100บ้าง
คุณครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เดี๋ยวครูเอามืออาร์ตี้ลงก่อนนะ
ครับ
ถ้าใครคิดได้ ยกมือใหม่ แต่อาร์ตี้เนี่ยได้แน่นอนแต่อาร์ตี้ไปคิดมาว่าอาร์ตี้ใช้เงินไปเท่าไหร่นะคะ เอ้าไม่มีใครได้เลยเหรอลูก
จำ
ศิรินยาศิรินยาศิรินยาเปิดไมค์
ค่ะ
ศิรินยาเปิดไมค์หนูซื้ออะไรมั่งคะลูก
หนูจะซื้อช็อกโกแลตให้คุณแม่ค่ะ
ช็อกโกแลตแล้วคุณพ่อล่ะ
กาแฟค่ะ
กาแฟ นะคะกาแฟ แล้วซื้ออะไรให้พี่ชาย
พี่ชาย พี่ชายจะเป็นไอศกรีม
ไอศครีม แล้วก็น้องสาว
น้องสาว น้องสาว สมุดระบายสีค่ะ
น้องสาวสมุดระบายสีสรุปศิรินยาใช้เงินไปเท่าไหร่ลูก รู้ได้ไงว่าไม่เกิน100 บาท
95 บาทค่ะ
95 บาทเพราะฉะนั้นหนูจะเหลือเงินกี่บาท ใช้ไป95เหลือกี่บาทลูก มี100อ่ะมี100เหลือเท่าไหร่ลูก
5 บาทค่ะ
เหลือ5 บาทถูกต้องดีมากคุณครูให้คะแนนศิรินยาไป5คะแนน4/6 เนาะ
75 บาทฮะใช้70 บาทฮะ
อาร์ตี้ใช้ไปเท่าไหร่ลูก
75 บาทฮะ
75 บาทแล้วเหลือกี่บาทคะ
65 บาทฮะ
ใช้ไป75 เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
45 45ฮะ
เหลือกี่บาทถ้าเหลือกี่บาทก็ต้องเอา100ไปตั้ง100ที่มี
35 ครับ
แล้วก็ลบเงินที่ใช้เหลือเท่าไหร่
35
ใช่เหรอลูก
25
เหลือเท่าไหร่นะ25 บาทอาเบสบอกเหลือ25ใช่แล้วเหลือ35ไม่ได้เพราะเหลือ35จะกลายเป็นว่าเรามีเงิน115
25
บาท ถูกป่ะ
เหลือ25 บาท
เหลือ25 บาทอ่ะ เพราะนั้นคุณครูถาม ความคิดเห็นของพวกเราว่า เรา ซื้อทั้งสองอย่างเนี้ยเหมือนซื้อเหมือนอาร์ตี้ก็ได้นะซื้อเหมือนซิลินยาก็ได้ ได้หมดทั้งสองอย่างเลยเพราะว่ามันไม่เกิน100 บาท เพราะว่าเรายังเหลือเงินอยู่นะคะเพราะนั้นถ้าเป็นเราอ่ะอยากจะซื้อแบบอาร์ตี้หรือซื้อแบบซิลินยามันก็ขึ้นอยู่ว่าเราอยากเหลือเงินกี่บาทเท่านั้นเอง ถ้าซื้อแบบอาร์ตี้ก็จะเหลือ25
อาร์ตี้
บาท ถ้าเราซื้อแบบซิลินยาเราก็จะเหลือเงิน5 บาท มีใครอยากจะตอบที่แตกต่างจากนี้บ้าง ว่าเอ้ยหนูซื้อแบบนี้ก็ได้นะ
ผมครับ
โอเคหนูชื่ออะไรลูก
ชยานนท์ทองผสมครับ
ชยานนท์เหรอ
ครับ
ชยานนท์ห้องอะไรลูก
4/8ครับ
4/8โอเคเดี๋ยวเราลองมาฟังของชยานนท์ดูอ่ะชยานนท์ซื้ออะไรคะให้คุณแม่
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรออ่ะช็อกโกแลตแล้วคุณพ่อล่ะ
กาแฟ
ซื้อกาแฟเหรออ่ะโอเค แล้วซื้ออะไรให้พี่ชายล่ะ ซื้ออะไรเอ่ยซื้ออะไรดี จะซื้อไอศครีมหรือจะซื้อหุ่นยนต์ดี
ไอศกรีม
ซื้อไอศครีมเหรออ่ะซื้อไอศครีม ซื้อไอศครีมแล้วซื้ออะไรให้น้องสาวดีล่ะ
สมุดระบายสี
สมุดระบายสีเหรออ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบของหนูก็เหมือนของศิรินยาคือ95 บาท เหมือนกับศิรินยาเลยนะอ่ะมีใครอยากจะตอบอีกบ้างคะมีใครอยากตอบเอาเปมิกาเอาเปมิกา เห็นเปมิกายกมือสิอ่ะ ไหนเปมิกาลองเปิดไมค์ตอบสิลูกหนูอยากจะ ซื้ออะไร เปิดไมค์ได้ไหม
ได้ค่ะ
เปมิกาซื้ออะไรลูกให้คุณแม่
หนูซื้อหนังสือให้คุณแม่ค่ะ
ซื้อหนังสือนะคะ
ซื้อนมถั่วเหลืองให้คุณพ่อค่ะ
นมถั่วเหลืองให้คุณพ่อ
ซื้อไอศครีมให้พี่ค่ะ
ไอศกรีมให้พี่นะคะแล้วก็
ซื้อตุ๊กตาให้น้องค่ะ
ซื้อตุ๊กตาให้น้อง ดีมากดีมาก เปมิกาใช้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย
100 บาทค่ะ
100 บาทพอดีเลยอ้าวอันนี้ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องได้นะคะเพราะในโจทย์ไม่ได้บอกให้เราเหลือเงินถูกไหม ในโจทย์บอกว่าให้ใช้เงินไม่เกิน100 บาทเพราะฉะนั้น
100 บาท
เปมิกาก็ตอบถูกเหมือนกันนะคะแต่เพียงแค่เราไม่มีเงินเหลือเพราะว่าเราอาจจะไม่อยากเหลือก็ได้เพราะเราอยากจะซื้อให้แบบนี้นะคะก็ได้นะคะโอเคดีมากเปมิกาป.4 ทับ 4 ทับอะไรลูก วิ
ป.4/5 ค่ะ
ป.4/5 นะคะโอเคมีใครอยากจะตอบอีกไหมเอ่ยมีไหมคะ
หนูค่ะ
หนูค่ะเดี๋ยวดูซิหนูชื่ออะไร
ทอฝันค่ะศิริศราภูน้ำเย็นค่ะ
ทอฝัน โอเค ทอฝัน4/6ทอฝันซื้ออะไรคะเนี่ย
ซื้อหนังสือให้แม่ค่ะ
ซื้อหนังสือให้แม่นะคะ
ซื้อนมถั่วเหลืองให้พ่อค่ะ
ซื้ออะไรให้พ่อ ซื้อนมถั่วเหลืองให้พ่อนะคะ แล้วก็
แล้วก็ซื้อไอศกรีมให้พี่ค่ะ
ซื้อไอศครีมให้พี่
ซื้อสมุดวาดรูปให้น้องสาวค่ะ
ซื้อสมุดเดี๋ยวนะ ซื้อสมุดวาดรูป แป๊บนะคะหนูลองช่วยกันคิดไปก่อน โอเค เดี๋ยวนะเมื่อกี้มีโทรศัพท์มาพอดี ซื้ออะไรนะ
สมุดระบายสีให้น้องสาวค่ะ
ซื้อสมุดระบายสีให้น้องสาวโอเค แสดงว่าทอฝันใช้เงินไปเท่าไหร่ลูก
90 บาทค่ะ
90 บาทโอเค มีการซื้อได้หลายอย่างมากเลยนะคะเพราะนั้นทอฝันเหลือเงินกี่บาทลูก
10 บาทค่ะ
เหลือ10 บาทโอเคได้หมดเลยเห็นไหม เรามีวิธีคิดที่หลากหลายแล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะคะแต่ต้องตามเงื่อนไขที่ในโจทย์กำหนดให้นะคะ มีใครตอบนอกเหนือจากนี้ไหม มีใครตอบนอกเหนือจากนี้ไหม
หนูค่ะ
หนูเหรอคะหนูชื่ออะไร
เบลค่ะ
เบลชื่อจริงชื่ออะไรคะลูก
ณัฐการค่ะ
ณัฐการ4/6ไหม
4/9ค่ะ
4/9ชื่อเหมือนกันเลยอะนะ4/9 ซื้ออะไรให้คุณแม่คะ
ซื้อ นมถั่วเหลืองค่ะ
นมถั่วเหลืองคุณแม่อยากได้นมถั่วเหลืองหรือเปล่า ดูโจทย์ดีๆนะลูก ใช่เปล่าคุณแม่อยากได้แค่สองอย่างก็คือช็อกโกแลตกับหนังสือ นะแต่ถ้าอยากซื้อนมถั่วเหลืองก็ต้องซื้อให้คุณพ่อนะคะ
ค่ะ
หนูซื้ออะไรคุณแม่อยากได้อะไรล่ะ
คุณแม่ ได้ ช็อกโกแลตค่ะ
คุณแม่อยากได้ช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลต ซื้ออะไรให้คุณพ่อดีลูก
กาแฟค่ะ
ซื้อกาแฟให้คุณพ่อนะคะ แล้วก็ซื้ออะไรให้ พี่สาว พี่ชายซื้ออะไรให้พี่ชายดี พี่ชาย
ตุ๊กตา ค่ะ
อยากได้อะไร
ตุ๊กตาค่ะ
พี่ชายไม่ได้อยากได้ตุ๊กตานะพี่ชายอยากได้
เออ
อะไรอยากได้อะไรดูดีๆ พี่ชายอยากได้ไอศกรีมกับหุ่นยนต์นะพี่ชายไม่ได้อยากได้ตุ๊กตา หนูซื้ออะไรให้พี่ชายล่ะ
ซื้อหุ่นยนต์ค่ะ
ซื้อหุ่นยนต์เหรอซื้อหุ่นยนต์เหรอ ซื้อหุ่นยนต์ตอนนี้ตังของหนูหมดแล้วนะ
ค่ะ
เพราะว่าซื้อ3 คนตังหมดเลยอ่ะแสดงว่าน้องสาวไม่ได้ละสิ ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นซื้อไม่ครบอันนี้เราต้องลองคิดใหม่ดูนะลูก เดี๋ยวลองไปคิดใหม่ว่าทำยังไงให้ซื้อได้ทั้ง4 คนเลยไม่งั้นแสดงว่าหนูไม่รักพี่สาวละสิ พี่สาวก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
น้องน้องน้องสาวครับน้องสาวครับคุณครู
ใช่น้องสาวก็จะไม่ได้สินะโอเควันนี้เป็นเรื่องของวิทยาการคำนวณประมาณนี้นะคะประมาณนี้ ก็คือเป็นการเลือกวิเคราะห์ นะคะให้ตรงตามกับเงื่อนไขที่คุณครูกำหนดให้เดี๋ยวคุณครูจะเอา ใบนี้นะแผ่นนี้แผ่นของการเลือกซื้อของขวัญนี้ ส่งไปในไลน์กลุ่มนะให้เราลองไปคิดเล่นๆดูเผื่อใครที่ยังไม่ได้ตอบคุณครูนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะคิด แล้วก็หาคำตอบให้โดยที่เงื่อนไขก็คือไม่เกิน100 บาทซึ่งวันนี้เพื่อนๆ ที่มานำเสนอให้คุณครูดูก็มีอยู่5 คนที่นำเสนอแล้ว
ต้องถ่ายรูปส่งไหมคะ
ผมไม่ครับผม
ไม่ต้องถ่ายรูปส่ง นะคะไม่ต้องถ่ายรูปส่งแต่ถ้าใครสามารถที่จะคิดได้ไม่เกิน100 บาทก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะอะไรรู้ป่ะ
ยกมือตั้งนานแล้วครับยังไม่ได้ตอบเลยนะครับ
ใครทะเลาะกันละเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นวิธีการเลือกซื้อของเหมือนกัน นะเป็นวิธีการเลือกซื้อของเหมือนกันครั้งหน้าค
ผมไมุ่เคยตั้งนาน
ณครูจะ
หนูคิดได้
เลยนะครับยังไม่ได้
พาไปเลือก
แล้ว
ตอบเลย
ซื้อ ผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกนะคะอันนี้เป็นการคิด แค่หนึ่งอย่างแต่ครั้งหน้าคุณครูจะพาไป ทะเลแล้วก็ไปซื้อส้มตำ ซึ่งส้มตำมีอยู่ด้วยกันหลายร้านมากและแต่เรามีเงินจำกัดทำยังไงให้เราสามารถเลือกซื้อของทุกอย่างที่เราอยากกิน
ผมขอตอบว่าสิครับผมยกมือตั้ง
โอ้โห เดี๋ยวปิดไมค์ก่อนนะ ปิดไมค์ก่อนนะ ได้ยินคุณครูเนาะทำยังไงก็ได้ให้เราเลือกซื้อของ ได้ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำเป๊ปซี่ แต่จะต้องซื้อในเงินที่เรามีอยู่ไม่เกิน มันก็อาจจะต้องไปสลับซื้อที่ร้านอื่นบ้างนะ เพราะว่าร้านอื่นมีไก่ถูก ร้านนี้ซื้อส้มตำแถมโค้กอะไรแบบเนี้ย ครั้งหน้าเราจะมาช่วยกันคิดดูนะคะว่าเราจะสามารถคิดคำนวณ หาของที่เราอยากได้ตรงตามเงื่อนไขหรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้นะ โอ้ มีน้องมาเรียนด้วยนะเปมิกาเนาะมีน้องมาเรียนด้วย น่ารักมากเลย วันนี้เราก็จะเรียนแค่นี้นะ ประมาณนี้นะลูกเป็นเกมสนุกๆนะ วิชาวิทยาการคำนวณก็เป็นกิจกรรมสนุกๆเพื่อให้ได้ลองคิดกันนะคะ เพราะนั้นครั้งหน้าเราก็จะมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะคะ วันนี้ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ
คุณครูสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณครูสุดน่ารัก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณครู
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ไปยังไงทุกคน
ไก่ไก่
บ๊ายบาย
มีการบ้านมันไม่มีหรอกใช่ไม่มี ครูมีการบ้านหรือเปล่าคะ
ไม่มีกันบ้านจ้ะ
ไม่มีการบ้าน